สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาดูวิธีทอดเม็ดมะม่วงอ่ะไหมไปตั้งน้ำมันร้อนร้อนเดือดเดือดเลยนะนี่ ไฟแรงๆแบบนี้เลยนะแน่แน่แน่ ร้อนแบบเดือดเดือดเลยนะเอาเทลงไป มะม่วง10 โล น้ำมันก็ประมาณ10 โลได้นะเอาทอดไปเรื่อยๆทอดไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆไม่ได้ยากวิธีทอดเม็ดมะม่วงนะ เรามีวิธีทอดแล้วก็ขายดีมากเราแนะนำลูกค้าไปหลายคนแล้วทอดไปเรื่อยๆไป คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหลืองนะลูกค้า จนกว่ามันจะเหลืองไปเดี๋ยวเรามาดูพอมาดู เรามาดูตอนที่มันเหลืองแล้วนะไปเอามา เริ่มจะเหลืองแล้วใช่ไหมเริ่มได้แล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะแต่พี่ญาลืมบอกไปว่าน้ำมันที่ใช้เราต้องใช้น้ำมันตาดอกบัวนะน้ำมันอะไรรู้ไหมน้ำมันเมล็ดในปาล์มอ่ะเขาเรียกใช้น้ำมันเมล็ดในปาล์มนี่ให้ดูเลย เหลืองประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยโอเค ไปเอาขึ้นเลยลูกเราก็เทพักไว้ง่ายไม่ได้ยากเลยนะแต่ต้องรู้จังหวะในการทอด เทพักไว้ เทพักไว้เทพักไว้ เหลืองพอดีแล้วเดี๋ยวมันมาแดงข้างบนนะไปไปไป เทพักไว้ ไป พักไว้ประมาณสัก5 นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเทใส่กระด้งกัน อ้าวในขณะที่เราพักไว้พักเม็ดมะม่วงไว้ใช่ไหมเราก็มาเอากระด้งปูกระดาษซับมันนะกระดาษซับมันอันเล็กนะไม่ใช่อันใหญ่นะเทเป็น2ชั้นเนาะเทเป็น2ชั้นมันก็จะอบไปในตัวแล้วมันทำให้เม็ดมะม่วงเราแห้งไม่มีน้ำมันเลยนะอันแรกเทไปเลยเราทอดครั้งละ10 โลสวยมาก เห็นไหมมันก็จะมาเหลืองข้างบนนะ ทอดประมาณ8 นาทีไม่ถึง ประมาณ8 นาทีได้
ลอง
8 นาที ถ้าไฟแรงๆก็5 นาทีเองนะ
ใช่
ถ้าไฟแรงๆ5 นาทีมันอยู่ที่ไฟนะถ้าไฟแรงน้ำมันร้อนพอดีมันจะไม่อมน้ำมันเลยนะเวลาทอดอ่ะแล้วเราก็กระดาษปูอีกชั้นหนึ่ง เราก็เทลงไปแล้วกระดาษปูอีกชั้นหนึ่ง ไปเอามาอีกอันนึงแล้วก็เททับไปเลย เททับไปเลยทำให้มันดูดซับน้ำมันได้ดี น้ำมันแทบไม่เหลือเลยเทลงไป เทลงไป เทลงไป เทเลยสวยมาก เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะว่าแห้งขนาดไหนเนาะ จะไม่มีน้ำมันเกาะติดอยู่เลยนะวิธีนี้เป็นวิธีที่ซับน้ำมันได้ดีที่สุด มา แล้วก็กระดาษปิดทับไว้ลูกปิดทับไว้เลย กระดาษปิดทับไว้เลย เม็ดมันจะสวยมากเลยนะนี่นี่ โว้เม็ดจะสวยมากเลย สวยเหลือง อาชีพนี้ก็คืออาชีพที่ขายดีที่สุดแล้ว เนาะเราขายวันหนึ่งนะเราได้เป็น 400-500 โลเลยนะเป็นตันเราก็เคยขายมาแล้ว เป็นอาชีพที่พี่ญาแนะนำคืออันไหนที่พี่ญาขายดีพี่ญาก็จะแนะนำ พอเดี๋ยวพักไว้ประมาณสัก30 นาทีเราก็ไปเทออกเนาะไปขายได้เลยร้อนๆขายดี เรากระดาษออกแล้วเดี๋ยวเราไปเอาไปเทใส่กระมังตักขายได้เลยไปคลิปเดียวเทแล้วก็ไปเทขายได้เลยตอนนี้เทมา นี่แล้วมันจะกรอบมากเลยนะ แล้วเราก็เอากระดาษออกเอากระดาษออกหยิบกระดาษออก นี่สวยมากเลย สวยมากเลยนะ นี่ดูเม็ดดิ มันจะแห้งแล้วไปขายร้อนๆนะขายดีมาก นี่กรอบความกรอบ ขายดีมากเลยขายร้อนๆนะ ขายตามตลาดนัดก็ได้ ขายในออนไลน์ก็ได้ แต่เราต้องทำใหม่ๆทุกวันนะมันถึงจะได้อร่อยนะ ลูกค้าจะได้ติดใจ ดูเม็ดใหญ่ๆมากสวยมาก นี่นะวิธีทอดเม็ดมะม่วงไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามพี่ญาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาทำให้ดูอีกนะ ไปไปไป สวยสวย